พี่ชื่ะอะไรพ่อเปร้องมันเดียมติงองลิบหลีนนประมามเข้าไป่อจริงยันนี่เราซองนีเลมเราดีน้ำดิเชื่อกูเลี่ยนอะอ่ะกูเี่ยนะรกูเป็นแม่หนเออเป็นแม่ที่นี่ล,ลูกแ่เนียมีารยัเป็นม่ไปิด 啊，哇塞！那个都流淌，好牛马的，那玩意儿啊，好威武啊！姐，俺妞就爱要在这金马。他都没买。真的？啊？什么没买？我妈，来一我来一点。票价才几啊？ ตอบไปกันหน่อยอ่ะ <il> ม <fi ğim> ีแกงซางเนาะซางตะเรนจุดอยอกนี่บามาแล้วไม่เปลี่ยนซะทีไม่บอกบารู้จักดิอืมเฉียวจายงอ่ะนี่เปลี่ยนแล้วเหรอมีกุ้งนี่ด้วยเหรออ่ะดิพี่เองตุตุมีทุ่งใช่มั้ยล่ะมีทุ่งมาล่ะอือต้องลาแล้วอ่ะซาง